สวัสดีครับ การ return คือสิ่งที่อยู่คู่กับวงการมวยปล้ำ นักมวยปล้ำเข้ามาอยู่กับสมาคม พอสักพักก็ออกไป หลังจากนั้นก็กลับเข้ามาใหม่ ซึ่งในตอนกลับมาเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่สร้างเซอร์ไพรส์ทำให้พวกเราขนลุกขนชันกันมาไม่น้อย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาบรรดานักมวยปล้ำที่เคยออกจาก WWE ไปเนี่ย ก็ตบเท้า return กันอย่างต่อเนื่องเช่นเคย ถ้าเอาพวกเบอร์ใหญ่ๆก็อย่างเช่น MVP Bobby Lashley หรือว่า Cody Rhodes นี่ยังไม่นับเด็กในสังกัดของ Triple H ที่ไปไล่เซ็นกลับมาหลังจากที่โดนป่าวินไล่ตะเพิดไปก่อนหน้านี้ด้วยนะ แต่ใช่ว่าคนที่อยากกลับมาจะได้โอกาส return ทุกคนนะครับ บางคนถึงจะเป็นนักมวยปล้ำเบอร์ใหญ่ แต่ถ้าป่าวิน say no ซะอย่าง ต่อให้เร้ารือมากแค่ไหน ก็โดนปฏิเสธแบบสิ้นเยื่อขาดใยอยู่ดีครับ ดังนั้นถ้าได้โอกาสเข้ามาแล้วเนี่ย รักษาหน้าที่การงานเอาไว้ให้มั่นคงดีกว่าเนาะ เพราะถ้าเกิดว่าออกไปแล้ว พอถึงเวลาอยากกลับ แล้วเขาไม่ให้กลับมาเนี่ยมันจะยุ่งเอานะ และนี่คือ 5 นักมวยปล้ำที่เคยโดนปฏิเสธในการจ้างกลับมา Brock Lesnar Brock Lesnar เซ็นสัญญากับ WWE ในปี 2000 นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เวลาที่ค่ายพัฒนาทักษะประมาณ 2 ปี ก่อนจะเปิดตัวกับค่ายหลักในปี 2002 และแม้ว่าจะประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย ทั้งการเป็นผู้ชนะทัวร์นาเมนต์ King of the Ring เป็นผู้ชนะแมตช์ Royal Rumble คว้าแชมป์ WWE ได้ 3 สมัย แต่บล็อกก็ตัดสินใจหันหลังให้กับสมาคมในปี 2004 เพื่อหันไปเอาดีกับการเป็นนักกีฬา NFL ในหนังสือ Dead Crush ซึ่งเป็นอัตชีวประวัติ บล็อกได้เผยถึงเหตุผลที่ออกจาก WWE ไว้ประมาณนี้ครับ มันไม่สำคัญเลยว่าผมจะเล่นกีฬาชนิดไหน ผมแค่อยากหนีวิถีชีวิตแบบ WWE NFL เหมาะกับผม มันเป็นการแข่งขันจริงๆ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมต้องการ แม้ว่าจะได้เป็นนักกีฬา NFL สมใจจากการเซ็นสัญญากับทีมมินนิโซตาไวกิ้งในเดือนกรกฎาคม 2004 แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นกลับไม่ได้สวยงามอย่างที่บล็อกคิดเอาไว้เลยครับ เพราะว่าหลังจากได้ลงสนามในช่วง preseason ไม่กี่เกม บล็อกก็ถูกปล่อยตัวไปในวันที่ 30 สิงหาคม ซึ่งบล็อกก็ได้เผยว่าพยายามที่จะกลับมา WWE อยู่เหมือนกัน แต่ว่าโดนป่าวินปฏิเสธ โดยบล็อกเล่าไว้ประมาณนี้ครับ ผมทำได้ดีกับ NFL นะ แต่เมื่อผลออกมาเป็นแบบนี้ ผมก็ต้องยอมรับว่าตัวเองตกงาน ซึ่งผมก็มีสัญญาที่ระบุเอาไว้ว่าห้ามเข้าร่วม หรือปรากฏตัวในสมาคมมวยปล้ำหรือกีฬาต่อสู้ใดๆ ยกเว้นองค์กรที่มีป่าวินเป็นเจ้าของอะนะ ผมยอมกลืนน้ำลายตัวเอง และให้เดวิดโอเซนเป็นคนกลางเพื่อติดต่อ WWE แต่พวกเขาบอกว่าป๋าไม่ต้องการให้ผมกลับไป หลังจากนั้นบล็อกต้องรอถึง 8 ปีเลยครับ กว่าที่จะได้โอกาส return มาทำงานกับป๋าวินในปี 2012 ซึ่งจะว่าไปการกลับมารอบ 2 เนี่ยประสบความสำเร็จกว่าครั้งแรกบานเลยนะครับ โดยปัจจุบันบล็อกในวัย 45 ปีก็ยังทำงานอยู่ที่ WWE เช่นเดิม Kurt Angle หลังคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกมได้สำเร็จ หลังจากนั้น 2 ปี Kurt Angle ก็เซ็นสัญญาเป็นนักมวยปล้ำกับ WWE ในปี 98 นะครับ โดยหลวงพี่ทำมาหากินอยู่ที่นี่ 8 ปีด้วยกัน ก่อนจะออกจากสมาคมไปในปี 2006 เนื่องจากปัญหาสุขภาพ หลังจากนั้นหลวงพี่ก็ตระเวนขึ้นปล้ำตามสมาคมต่างๆ หนึ่งในนั้นคือ Impact Wrestling โดยในปี 2014 เนี่ย หลวงพี่เคยพยายามที่จะ return มา WWE เหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่สำเร็จ ซึ่งหลวงพี่ก็ได้เผยเรื่องราวในตอนนั้น ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Sport Illustrated เมื่อปี 2015 ไว้ประมาณนี้ครับ พอล เลเวกคือคนที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องนี้ ผมรู้เรื่องนี้ตอนที่ติดต่อไปหาปาวิน ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพอลเสมอนะ ผมเลยคิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก แต่เขาก็บอกผมว่ามีนักมวยปล้ำพอแล้ว จากที่ผมรู้จักป๋าเนี่ย ป๋าไม่เคยมีคำว่าพอนะ ป๋ามีแต่เพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วก็เพิ่ม ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นั่น แต่พวกเขายกเลิกการพูดคุย ผมไม่เคยไปเจอพวกเขา และเราก็ไม่เคยได้นั่งคุยกัน ถึงแม้จะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่หลังจากนั้น 3 ปี คือในปี 2017 หลวงพี่ก็ return มา WWE จนได้ โดยนอกจากการถูกเชิญเข้าสู่ Hall of Fame แล้วเนี่ย หลวงพี่ยังรับบทเป็น GM ของศึก RAW ด้วยนะครับ ก่อนจะปล้ำแมตช์สั่งลาใน WrestleMania ครั้งที่ 35 กับแบรอนคอร์บิน Vickie Guerrero Vickie Guerrero เริ่มมีบทบาทใน WWE เมื่อปี 2005 ซึ่งเป็นการออกจอร่วมกับสามีผู้ล่วงลับอย่างเอ็ดดี้เกเรโรนะครับ หลังจากนั้นวิกกี้ก็ทำงานอยู่ที่นี่ 9 ปีด้วยกัน โดยเป็นหนึ่งใน GM ของทั้ง RAW และ SmackDown ที่น่าจดจำมากที่สุดคนหนึ่งเลยครับ แต่แล้วในปี 2014 วิกกี้วัย 54 ปีก็ขอลาออกจากสมาคม โดยระหว่างการพูดคุยในพอดแคสต์ส่วนตัวเมื่อปี 2019 วิกกี้ได้เผยว่าอยาก return อยู่เหมือนกัน แต่ว่าถูกปฏิเสธ โดยวิกกี้เล่าไว้ประมาณนี้ครับ ฉันเปิดประตูไว้เสมอนะ เพราะว่ามันสำคัญกับฉันมาก ฉันอยากที่จะกลับไป ฉันถาม WWE ว่าสามารถกลับไปได้ไหม ซึ่งพวกเขาก็บอกว่าไม่ แต่ฉันก็ยังเปิดประตูทิ้งไว้เหมือนเดิมนะ ถ้าเกิดวันหนึ่งพวกเขาถามฉันว่าอยากกลับไปไหมอะนะ ฉันคิดถึงเวทีตลอด ฉันไม่ได้คิดถึงเรื่องหลังฉากอะไรเลยนะ ฉันคิดถึงแค่เวที โดยหลังจากนั้นวิกกี้ก็ไปทำมาหากินกับ AEW นะครับ Chyna ถ้าพูดถึงนักมวยปล้ำหญิงในยุค Attitude คงไม่มีใครโด่งดังและประสบความสำเร็จมากกว่า Chyna แล้วครับ ความนิยมของ Chyna สูสีกับนักมวยปล้ำชายด้วยซ้ำไป และในช่วงนั้นเนี่ย Chyna ก็มีสัมพันธ์กุ๊กกิ๊กกับ Triple H ด้วย แต่แล้วเส้นทางของ Chyna ใน WWE ก็แทบจะยุติลงไปเลยครับ เมื่อ Chyna กับ Triple H แยกทางกัน โดย Triple H ก็ไปพบรักใหม่กับลูกสาวเจ้าของสมาคมอย่างสเตฟานีแม็กแมน ซึ่งนี่คือสาเหตุที่ทำให้ Chyna ขอลาออกจากสมาคม ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Howard Stern เมื่อปี 2011 Chyna เผยว่าเคยเขียนจดหมายถึงป๋าวินเพื่อขอกลับไปทำงานด้วยนะครับ โดย Chyna เล่าไว้ประมาณนี้ ฉันเขียนจดหมายถึงป๋าวิน มันเป็นจดหมายทางการเลยนะ ไม่ใช่เขียนแบบเล่นๆ ประมาณว่าป๋าพร้อมที่จะวางเรื่องส่วนตัวไว้ไหม แล้วเราก็มาทำธุรกิจกัน แต่ก็น่าเสียดายที่ผลลัพธ์ไม่ได้เป็นไปตามที่ Chyna คิดเอาไว้ครับ เมื่อ WWE ตอบกลับว่าเรายังไม่สนใจในตอนนี้ ปัจจุบัน Chyna เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เมื่อเดือนเมษายนปี 2016 ซึ่งระหว่างที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย Chyna ไม่เคยได้โอกาสกลับมาทำงานกับป๋าวินอีกเลยนะครับ ก่อนจะถูกเชิญเข้าสู่ Hall of Fame ในปี 2019 ในฐานะหนึ่งในสมาชิกของ D-Generation X Robbie McAllister หลังขึ้นปล้ำตามค่ายอิสระมาพักหนึ่ง Robbie McAllister กับคู่แท็กทีมไฮแลนเดอร์อย่างรอรี่แมคอลิสเตอร์ก็ย้ายมาอยู่ WWE นะครับ แต่ก็ทำมาหากินอยู่ที่นี่ได้แค่ 3 ปีเท่านั้น ก่อนทั้งคู่จะถูกปล่อยตัวไปในปี 2008 หลังจากนั้น ร็อบบี้ก็ยังเข้าชม live event ของสมาคมอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะต้องการกลับมาอยู่ที่นี่ครั้งหนึ่ง โดยระหว่างการพูดคุยในพอดแคสต์ Insider 8เนี่ย ร็อบบี้ก็ได้เผยว่าจอห์น ลอริไนติสคือคนที่บอกกับเขาว่าจะไม่ถูกจ้างกลับมาอีก โดยร็อบบี้เล่าไว้ประมาณนี้ครับ มันโคตรงี่เง่าเลย เพราะผมคิดว่าการทำแบบนั้นจะได้กลับไปอยู่กับสมาคม ผมพยายามทำหลายครั้งเพื่อที่จะได้กลับไป แต่สุดท้ายจอห์น ลอริไนติสก็ลากผมออกมาแล้วบอกว่าเดริก ชื่อจริงเขาอะนะ นายจะเข้ามาที่นี่ไม่ได้อีกแล้วนะ มันจบแล้ว และนี่คือ 5 นักมวยปล้ำที่เคยโดนปฏิเสธในการจ้างกลับมา มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าสมัยนี้งานการมันหายาก ได้งานแล้วก็รักษาไว้ให้ดีๆ นอกจากจะต้องทำตัวดีๆอย่างที่ควรจะเป็นแล้วเนี่ย ก็อย่าอินดี้มากด้วย ประมาณว่าชีวิตก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แค่เบื่อเบื่อเซ็งๆ อยากไปทำอย่างอื่น คิดได้ดังนั้นก็ลาออกดีฝ่า ทีนี้ออกไปแล้วเจอมรสุมชีวิตช่วยไม่ได้นะ ครั้นจะกลับมาที่เดิมเขาก็ไม่เอาแล้วด้วย บอกเลยว่าซวยจัด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ